ตอนบริพภคผลไม้ภายในประเทศพรุ่งนี้วันหยุดพาปังปอนไปเที่ยวสวนสนุกนะครับพอ่อดึกแล้วอย่ากวนพ่อสิปังปอนงั้นถือว่าสัญญาแล้วนักรัอดุยไปเลยนะคะพ่อตายเจ้าสะอาดมาแล้วเย้ <Yay! S 2> ปังปอนอย่าสนสิลูกบิ๊กก็ด้วยนะาพาปอนไปสวนสนุกเองนี่นะแต่เดินตากแอร์ก็เย็นดีนะลูกอ๋อมีงานแสดงผลไม้นานาชาติด้วยไหนดูสิ ไปดูไม่ไ้หรอหาแม่ฮะอยากกินอันนั้นเหรอนั่นก็ด้วยอ่ะครอไ้กีวี่ก็ด้วยอะอ๋อแพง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 ทั้งนั้นเลยลำใหญ่ดีกว่ามั้งถูกกว่าตังเยอะไม่เอากินบ่อยแล้วนั้นมังคุดเป็นไงจ้าเฮ้ยแม่กุ้งนี่งอกจังเลยปังปอนรู้ไหมอากาศที่ร้อนขึ้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราชอบกินชอบใช้แต่ของจากต่างประเทศการขนส่งของจากที่ไกลๆนั้นสิ้นเปลืองพลังงานมาก แล้วก็ปล่อยก๊ามเรนทีนน่สายออกมาทำให้โลกร้อนขึ้นเมื่ออากาศร้อนก็ <c oughs> ไม่มีใครอยากพาปังปอนไปเที่ยวสวนสนุกนะี่เข้าใจหรือเปล่าลูกเอออย่างนี้เองงั้นปังปอนช่วยคนไทยซื้อมังคุดลำใหญ่บะพร้าวส้มโอฟักแตงแตงโมใช้โยโ,โ,โหฟักแตงแตงโ,<ห>โมใช้โยโ,โหย